สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการตื่นนอนอย่างมีพลังและสดชื่น คุณเคยสังเกตตัวเองบ้างไหมครับว่า ตอนที่คุณตื่นนอนคุณรู้สึกอย่างไร หลายๆคนตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกเหนื่อยล้า แม้ว่านอนไปหลายชั่วโมง เคยไหมที่ตั้งนาฬิกาปลุกไว้แต่เช้า แต่พอเสียงปลุกดังขึ้นกลับกดสนูซก็คือการเลื่อนเวลานาฬิกาปลุกและนอนต่อหลายๆครั้ง โดยคิดว่าเมื่อนอนต่ออีกนิดหน่อย ก็จะทำให้รู้สึกดีขึ้น แต่จริงๆแล้วมันทำให้เรารู้สึกเพลียยิ่งกว่าเดิมนะครับ เราจะมาลองดูว่ามีวิธีอะไรบ้างที่จะทำให้คุณตื่นนอนอย่างมีพลัง 1. หยุดกดปุ่ม snooze ปุ่ม snooze ก็คือปุ่มเลื่อนเวลาปลุก ซึ่งอาจจะดูเหมือนทำให้คุณได้นอนมากกว่าเดิม อีกนิดหน่อย แต่จริงๆแล้วมันส่งผลร้ายมากกว่าผลดี มันจะให้ผลทางตรงกันข้าม ทำให้คุณรู้สึกว่าเหนื่อยมากขึ้น นอกจากนี้เมื่อกดปุ่ม snooze บ่อยๆ สมองก็จะสับสนว่าเวลาใดคือเวลาตื่นจริงๆ ทำให้ตื่นยากขึ้นทุกวัน 2. การนอนหลับให้เพียงพอและตรงเวลา เรารู้กันอยู่แล้วครับว่าการนอนหลับให้เพียงพอนั้นสำคัญมาก แต่ถึงแม้เราจะรู้เรื่องนี้ หลายคนก็ยังมีปัญหาในการจัดการเวลานอน อาจเพราะภารกิจต่างๆ ในชีวิตประจำวันที่ต้องทำให้เสร็จ แต่ซึ่งจริงๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นนิสัยในการนอนที่ติดการนอนดึก และยังมีข้อที่ควรสังเกตคือ การนอนมากเกินไปก็ไม่ดีครับ มีผลกระทบเหมือนกัน สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเข้านอนที่ตรงเวลา ลองคิดดูวันหนึ่ง เรานอน 4 ทุ่ม อีกวันเรานอน 3 ทุ่ม การทำแบบนี้ทำให้ร่างกายไม่มีจังหวะในการปรับเข้าสู่โหมดพักผ่อน ทำให้คุณรู้สึกว่าตื่นมาไม่สดชื่น และอ่อนล้าในแต่ละวัน ดังนั้นการกำหนดเวลาการเข้านอนและตื่นเวลาเดียวกันทุกวัน จึงเป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับ 3. การเติมน้ำให้ร่างกาย และการกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือด หลังจากที่คุณนอนหลับยาวเป็นเวลา 6-8 ชั่วโมงแล้ว เมื่อตื่นมาคุณจะรู้สึกว่าอยู่ในสภาวะขาดน้ำโดยธรรมชาติ จึงทำให้มีผลต่อความเหนื่อยล้า และความรู้สึกอ่อนเพลียในตอนเช้า ดังนั้นการเติมน้ำให้ร่างกาย จึงเป็นสิ่งแรกที่ควรทำทันทีหลังตื่นนอนเพื่อกระตุ้นพลังงานให้ร่างกายและสมองครับ ผมขอแนะนำให้คุณเตรียมน้ำไว้ข้างเตียงนอนก่อนเสมอ เมื่อตื่นขึ้นมา คุณก็พร้อมในการดื่มมันทันที ซึ่งจะให้คุณได้รับน้ำอย่างรวดเร็ว หลังจากการขาดน้ำจากการหลับยาว การดื่มน้ำทันที ยังเป็นการเริ่มต้นระบบการทำงานของสมอง ช่วยกระตุ้นความคิดและสมาธิให้ทำงาน ได้เต็มที่ ตั้งแต่เริ่มต้นวัน บางครั้งที่คุณรู้สึกเพลียในตอนเช้าเนี่ย หลายคนก็อยากกินกาแฟ หรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน แต่จริงๆแล้ว การดื่มน้ำที่มากขึ้นก็ทำให้ร่างกายของคุณฟื้นฟูได้ดีครับ นอกจากการดื่มน้ำแล้ว การทำกิจกรรมเบาๆให้เลือดสูบฉีด โดยไม่ต้องหนักมาก อย่างเช่นกระโดดตบ ยืดเส้นยืดสาย ก็จะช่วยกระตุ้นหัวใจ กระตุ้นสมองให้มีความกระฉับกระเฉงกระปรี้กระเปร่าด้วยครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นการออกกำลังกายที่หนักหน่วงเลย 4. หลีกเลี่ยงการใช้หน้าจอก่อนเข้านอน ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ทุกๆคนแหละ มักจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอยู่กับหน้าจอ ส่วนใหญ่จะเป็นจอมือถือ หรือไม่ก็เป็นแท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ ซึ่งเราไม่ได้สังเกตว่ามันมีแสงสีฟ้า ซึ่งจะทำให้สมอง รู้สึกว่าปัจจุบันยังเป็นกลางวันทำให้มัน รวนเรนะครับ ซึ่งโดยปกติเมื่อท้องฟ้ามืด สมองจะส่งร่างกายให้รับทราบว่า ถึงเวลาพักผ่อนแล้ว แต่เมื่อเราดูโทรศัพท์มือถือ เล่นเกมคอมพิวเตอร์จนดึก ร่างกายก็ไม่สามารถผลิตเมลาโทนินได้อย่างเต็มที่ ทำให้เรานอนหลับยากขึ้นครับ วิธีหนึ่งในการแก้ก็คือ หยุดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดก่อนนอน 2 ชั่วโมง อาจจะอ่านหนังสือ ฝึกสมาธิเขียนบันทึก การทำเช่นนี้ทำให้ร่างกายผ่อนคลายและเตรียมพร้อมสำหรับการนอนอย่างเต็มที่ ก็จบแล้วนะครับ 4 ข้อก็สรุปว่า อีกครั้งว่ามีอะไรบ้าง ข้อ 1 คือ หยุดกดปุ่มเลื่อนนาฬิกาปลุก ข้อ 2 นอนให้ตรงเวลา และเพียงพอ 3. ดื่มน้ำและออกกำลังกายเบาๆ ตอนเช้าหลังตื่นทันที ข้อ 4 หลีกเลี่ยงการใช้หน้าจอโทรศัพท์ก่อนนอน หรือหน้าจออิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างนะครับ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือ ความสม่ำเสมอ การปรับปรุงการตื่นเช้า การตื่นนอนต้องอาศัยความอดทนครับ และปรับปรุงปรับเปลี่ยนอย่างต่อเนื่อง ลองนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ แล้วคุณจะพบว่าการตื่นนอนอย่างสดชื่นและพร้อมสำหรับวันใหม่ ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป